เอาก็มีหนังสติ๊กอยู่เว้ย
อันนี้
หนังสติ๊กไหม
เออมัดดีๆมัดให้ใคร
มันหันก็ว่าบ่แม่นมัด
จับได้แล้ว เอา จับดีๆ
แต่ว่า
เอามัด
เจ้าของแฟนสื่อ
มัดดีๆเอาสดดีๆบ่ต้องเฮ็ดจังครับบางทีมัดแน่นๆแน่นๆก็ได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดจังไดก็ได้มัดแน่นๆให้มันแน่นที่สุดเลยเอาจักรอบให้มันพอใจไปเลย
มันคือมาหลาย
แห้งๆดึงแห้งๆดึงแห้งๆ
เออมีมีมีได้หยัง
เออ เดี๋ยวเร็วถ่ายคลิปเรานะเออเอามัดเฮ็ดจังไดก็ได้
พอแล้วมันแน่
เออเอามันแน่นๆเต็มที่เลย
มันใจ
เร็ว
นี่
เข้าไปนั่นมัดใจไป
พอแล้ว มันใจ
เอาผ้ามาปิด เอาผ้ามาปิด นึกว่าจะเอาไป มาเลยมาตั้งนานเลยเอามาปิดแล้ว ปิด
แต่ว่าจะมีมุ่น
ปิด อ่ะปิดดีๆปิดตรงมาดีๆเนี่ยปิดตรงมาดีๆ
เอาเจ้าก็ดึงได้
ฮะ
เจ้าก็ดึง
เอาเอาเจ้ากระเซ็กมันก็เนาะนั่นน่ะ
เอา
เอาช่วยช่วยหน่อยเอาปิดไว้มาเอาแก้ไม่ทันนะ เหนื่อยพ่อปะ
บ่เจ้าก็ถอดได้
เอา
เนาะเจ้าก็ถอดได้
มาปิดปิดดีๆปิดดีๆบอกว่าปิดดีๆเว้ย
เอา ก็ถอดได้เว้ย
เอาต่อยตั้งแต่
เอา เจ้าก็ถอดได้
แก แกแกกัน
เอา ก็เบิ่งอยู่ข้างล่าง
ต้องก็ต้องก็เบิ่งดีๆจ้ะ เอา แกไปแต่แม่ก็จะไปกินน้ำ ก็ถ่ายคลิปเราจะจะมาจับทำจังเลย
แม่นบ่ เอา เอาเจ้าก็ถอดได้ที่ว่าเขามาแต่แน่นไหม
มันไม่แต่หนักกันเลย มันไม่ตอนนั้นแกะออกก่อน แกะออกก่อนก่อน
เอาถอดออกถอดออก
ก็ออกสิออก
ถอดออกให้ข่อยเบิ่งก่อนข่อยบ่ปิดผ้าดู
โอ้ มันออกมาได้ยังไงตอนแก้ดีๆให้ไงมาเลย
จะถ่ายแล้วติ
เอาเสียเอามีดมาตัดเอามีดมาตัดออก
บ่จะถ่ายไป
ก็ได้แล้ว
เอาเจ้าก็ถอดได้
แกออกโอ้กูนะจะไปด้วย
เออก็ถอดได้
แต่มันมาเรียนว่ามันไปกัน
บ่บ่มัดแต่ว่ามันก็ถอดได้เหรอ